หัวหน้าบอกครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู สวัสดีค่ะคุณครู
โอเค ใช้ไมโครโฟน เข้า e-class นะครับนักเรียนเจอหรือยัง เข้ามาหรือยัง ล็อกอินเข้ามานะครับ เสร็จแล้วดูนะครับ มีใบงานนะครับ มีใบงานอยู่ข้างใน แล้วก็ดูประกอบ เดี๋ยวครูจะให้เช็คชื่อก่อนนะครับอันดับแรกเดี๋ยวให้เช็คชื่อ วันนี้วันที่ 30รหัสเช็คชื่อครับโอเค เช็คชื่อหรือยังครับ เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเรียน Scratch นะครับต่อนะครับ วันนี้เอาหัวข้อวาดเส้นเล่นลายนะครับ นักเรียนเคยวาดเส้นหรือยัง เส้นใช้อะไรครับคำสั่งอะไร
เพน
คำสั่ง pen ถูกต้องนะครับ ตัวแทนคนนึงหน่อยใครจะอาสาครูบวกคะแนนให้เพิ่ม
ว่ายังไงครับ
มาทางนี้ มาทางนี้ออกมาข้างหน้า วาดเส้นเล่นลายเนาะยืนตรงๆหันหน้าไปหาเพื่อนนักเรียนคนอื่นดูเพื่อนนะยืนตรงๆสมมุติเราจะวาดเส้นนะฮะคนนี้เป็นหุ่นยนต์ก็แทนเป็นปากกาเนาะเราจะวาดเส้นนะครับตอนนี้เป็นปากกานะครับ จะคุ้นว่าถ้าจะเขียนนะครับ จะวาดรูปเนี่ยเราต้อง pen down เราเนี่ยเป็นปากกา เราต้องวางปากกาก่อนใช่ไหมเราก็วางปากกานะครับ ทีนี้ในคำสั่ง Scratch มันก็จะมีวางปากกาเสร็จแล้วเราจะวาดรูปอะไรนะครับ ก็สั่งตามนะครับอย่างเช่นนะครูจะสั่งบอกว่าเดินหน้าไป1ก้าวเดินหน้าไป1ก้าวเราก็ไป1ก้าวเดินหน้าอีก1ก้าวโอเคครับ แล้วก็ถ้าบอกว่าหมุนทวนเข็มนาฬิกา90 องศา 90 องศาโอเคนะ เดินไปอีก1ก้าวเดินอีก1ก้าวนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาอีก90 องศาเดินไปอีก1ก้าวนะครับ เดินอีก1ก้าวแล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกา90 องศา เดินอีก1ก้าวนะครับ เดินอีก1ก้าวเพื่อนมาอยู่ที่เดิม แต่เราสั่งคำสั่งวางปากกาเมื่อกี้มันได้รูปอะไรขึ้นมาสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเวลาเราทำงานใน Scratch เราก็จะเหมือนในการทำงานชีวิตจริงเลยนะครับ ก็เหมือนวาดรูปสี่เหลี่ยมปรบมือให้เพื่อนหน่อย โอเคครับไปนั่งโอเค เรามาทำจริงกันทีนี้เราใช้ Scratch ออนไลน์นะครับ เพื่อความสะดวกในการส่งงาน เขาได้ทุกคนนะเขาได้ทุกคนนะครับอ้าวเคยเรียนหรือยัง Scratch เคยแล้วคำสั่งแรกที่ต้องใช้ก็คือคำสั่งอะไรลูก When ธงเขียวคลิกนะครับ when ธงเขียวคลิกสีอะไรลูก อยู่ในเมนูไหน Event นะครับ อันนี้มาเนี่ยจะทำอะไรก็ต้องธงเขียวคลิกนะครับ เมื่อธงเขียวคลิกนะครับอ้าวทีนี้ เรา ลองใช้นะครับในส่วนของปากกานะครับ ตอนนี้มีหรือยังปากกาลูก มีหรือยังเป็น เวอร์ชันออนไลน์นะครับ ตอนนี้ไม่มีใช่ไหมปากกาตรงนี้ มีไหมครับ ไม่มีนะครับ เราต้องไปเพิ่มนะครับ ในส่วนของส่วนเสริมก็คืออยู่ด้านล่างสีม่วงเห็นไหมครับ เครื่องหมายบวกโอเคไหมครับนะครับอ่ะตอนนี้เอา pen มาก่อนนะครับเลือกได้หรือยังครับ pen ก็จะมาอยู่ล่างสุด มาหรือยัง มาไหมครับ มาแล้วอ่ะโอเคนะครับครูก็จะเริ่มวาดนะครับครูก็จะเริ่มวาดนะครับ การเริ่มวาดเนี่ยเราใช้คำสั่งอะไรลูกในการวางปากกา pen down นะครับ วางปากกานะครับ เสร็จแล้วเราสามารถกำหนดนะครับตัวสีของปากกาได้ด้วยใช่ไหมครับกำหนดสีเนี่ยเราใช้อะไรลูก set pen color นะครับใครอยากได้สีอะไรก็มาเปลี่ยนโอเคไหมครับ ทีนี้เราก็ยังสามารถที่จะทำอะไรได้อีกลูก ขนาดของเส้นนะครับขนาดของเส้นใช้ตัวไหนครับเซตอะไรขนาดของเส้น ตัวถัดลงมาเห็นไหมครับ Set pen size by นะครับ เอาเส้นที่หนาๆหน่อยนะครับเดี๋ยวครูจะเอาเส้นสัก5นะครับโอเคนะครับ ตอนนี้คือเราแค่กำหนดในส่วนของปากกานะครับเราลงมือวาดหรือยัง ยังนะครับเพิ่งเอาจิ้มลงไปเองตอนนี้นะครับเพิ่งเอาจิ้มนะครับยังไม่รู้เป็นอะไรเลยอ่ะทีนี้ก็ทำตามครูนะครับ เสร็จแล้วเราจะไปกำหนดตำแหน่งวาดเพื่อให้ เวลาวาดออกมาจะได้อยู่ในตำแหน่งเดียวกันเนาะกำหนดตำแหน่งอยู่ในคำสั่งไหนลูก ตำแหน่ง ในแนวแกน x แกน y ตำแหน่งจะอยู่ในไหน อยู่ใน motion นะครับเราจะสั่งให้มันไปไหนครับไปที่ไหนดีเอาตำแหน่งเดียวกันนะครับไป go to x เป็น100 y เป็น ลบ100โอเคนะx เป็น100 y เป็นลบ100โอเคเสร็จแล้วไปวาดเลยใช่ไหมครับทีนี้เอารูปอะไรดีนักเรียนอยากวาดรูปอะไรเอาเหมือนเพื่อนเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างที่เพื่อนยกตัวอย่างคือรูปอะไรเมื่อกี้ สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมต้องวาดไปทางไหนก่อนครับไปทางไหนก่อนครับเราสั่งให้มัน go to นะครับx เป็น100 y เป็น100นะครับโอเคนะจะให้มันเคลื่อนไปทางไหนเมื่อกี้นี่ ให้มัน move หลังจากนั้นให้มัน move นะครับเอาลากไปเดินหน้าไป นะครับเดินหน้าไปสัก200 200โอเคนะครับ อ้าวทีนี้ได้แล้วเดินหน้าไป200นะครับทำยังไงจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมทีนี้ครับเราจะให้มันหมุนรูปสี่เหลี่ยมมุมเท่าไหร่ครับ90มุม90เราจะหมุนตามเข็มหรือทวนเข็มนาฬิกาอ่ะจำง่ายๆเราเอาตามเข็มแล้วกันนะ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับตามเข็มนาฬิกานะครับก็ใส่90ดีกรีนะครับ โอเคนะครับเดินหน้าไปอีกใช่ไหมครับเท่ากัน move อีก200โอเคไหมครับแล้วก็ทำยังไงครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาอีกนะครับไปเท่าไหร่ครับ90องศาไปต่อนะครับทันนะครับ ทันไหม ทันไหมครับ
ทันค่ะ
ทันนะครับทันก็เดินต่อครับ นักเรียนเปลี่ยนตำแหน่งเริ่มจาก0 0เลยนะครับเปลี่ยนตำแหน่ง เปลี่ยนเป็น x เป็น0 y เป็น0โอเคนะ ทีแรกครูจะให้เขียนตัว a ครูก็เลยเป็น100กับลบ100นะครับ ตอนนี้เราทำสี่เหลี่ยมให้เริ่มที่0 0นะครับ ได้หรือยังครับ ได้แล้วมีเสียงตอบได้แล้ว คนอื่นล่ะ ได้ใครได้แล้วยกมือหน่อย กี่คนยกค้างไว้โอเค นะครับคนยังไม่ได้ดูอีกรอบนึงนะครับมันจะ จำเส้นเวลาเราทำงานสุดท้ายนะครับนักเรียนก็คลิกธงเขียวไปเรื่อยๆนะครับสี่เหลี่ยมนะครับเวลาเดินก็ต้องเท่ากันสี่เหลี่ยมด้านเท่าใช่ไหมครับมันต้องเท่ากันทั้งสี่ด้านมุมก็ต้องเท่ากันนะครับ เส้นใหญ่จัง ชอบกินเส้นใหญ่ อะไรนะครับได้ครับผม ได้ปรับได้เลย หรือไม่ต้องใส่เอาเส้นธรรมดาเขาก็ได้นะครับ ได้ทุกคนหรือยังครับมีใครยังไม่ได้เดี๋ยวครูเดินไปหายกมือใครยังไม่ได้ แสดงว่าได้ มีใครยกมือโอเค อ่ะโอเค งั้นเราไปดูรูปถัดไปนะครับ แล้วเราก็จะย่อคำสั่งยาว แต่ถ้าสมมติว่าถ้ามันสมมติ ถ้าเราจะทำต่อ ถ้ารูปสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ อยากได้รูปสี่เหลี่ยมอยู่5รูปนะครับ อันนี้แค่รูปสี่เหลี่ยมรูปเดียวนะ คำสั่งก็จะยาว ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นรูปแปดเหลี่ยมล่ะ จะยาวกว่านี้ไหม จะยาวกว่านี้เก้าเหลี่ยมล่ะ ยาวกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวเรามาหานะครับ มันจะมีอะไรนะ ตัวที่มันเป็นตัวคำสั่งนะครับ ที่สิ่งที่ทำเหมือนกัน เราเรียกอะไรลูก ตัวที่ทำเหมือนกันครับ มันมีอะไรเอ่ย มันมีตัวไหนเนี่ย สีเหลืองๆเนี่ย สิ่งที่ทำคำสั่งที่เหมือนกันครับ นี่ไง เราจะมาใช้คำสั่งที่เป็นของ repeat โอเคไหมครับ ลองดูนะครับ เอา repeat ออกมานะครับ เอา repeat ออกมา โอเคนะครับ เราจะทำซ้ำนะครับ repeat ตัวที่มันมีเหมือนกันมีอะไรช่วยครูดูหน่อย ในรูปสี่เหลี่ยม อะไรที่มันมีเหมือนกัน คำสั่งไหนลูก คำสั่งไหนที่มันมีเหมือนกันเนี่ย สีน้ำเงิน มีอะไรบ้างครับที่เหมือนกัน มี move กับอะไรครับ มี move กับ turn ใช่ไหมครับ ครูก็เอาตัวที่มันเหมือนกันนะครับ move กับ turn เนี่ย เอามาใส่ในตัวคำสั่งทำซ้ำ repeat เขียนนะครับ พวกนี้ครูไม่เอาละนะครับ มันเยอะไปเขียนยากนะครับ ครูออกมาเลยนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับครูมาต่อแค่นี้นะครับ ตอนนี้ทันนะ มันมีคำสั่ง repeat ในการทำซ้ำอยู่แล้วนะครับ อ้าว เมื่อกี้เราพูดถึงรูปอะไรครับ รูปสี่เหลี่ยม ใช่ไหม สี่เหลี่ยมมีกี่ด้าน มี4ด้าน แสดงว่าการทำแบบนี้ต้องทำซ้ำอยู่กี่ครั้งครับ เราเปลี่ยนตรงนี้เป็นเลข4โอเคนะ โอเคครับ คนที่ได้รูปสี่เหลี่ยมแล้วครูอยากเห็นลองนักเรียนคิดเอง เอาสามเหลี่ยม ลดลงไปให้เหลือสามเหลี่ยม ใครได้แล้วยกมือครูจะดูก่อน เราจะเปลี่ยนอะไรบ้างครับ เป็นรูปสามเหลี่ยม จะเปลี่ยนอะไรบ้างเอ่ยตอบก่อน น่าจะเปลี่ยนอะไรบ้าง
เปลี่ยนองศา
เปลี่ยนมุมองศา สามเหลี่ยมน่าจะกี่องศา
40
อ้าว ใช่เหรือเอาลองดู รีพีทเปลี่ยนไหมครับ ทำซ้ำกี่รอบเลยรูปสามเหลี่ยม สามรอบเอามุมเนี่ยมีเพื่อนตอบ60มันจะสามเหลี่ยมไหมเนาะ ต้องมาชนกันนะเอาใครได้แล้วใครได้แล้วเอ๊ะเราเรียนคณิตศาสตร์ เท่าไหร่เอ่ย มุมภายในของรูปทรงใดๆรวมกันเท่ากับ ภายใน รวมกันต้องได้360 360หารออก3เหลือเท่าไหร่เอ่ย120ฉะนั้นรูปสามเหลี่ยมมุมตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็น120อ้าวลองดู ลองดูครับ
ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ
นะ ฮะ อันนี้เป็น3นะครับอันนี้ต้องเป็น120ไปดูปุ๊บ ใช่ไหมครับ สามเหลี่ยมเสร็จแล้วเอาไปต่อ อยากได้ห้าเหลี่ยม ใครได้ยกก่อนยกมือ เอาห้าเหลี่ยมทีนี้ใครได้ยกมือ เอาห้าเหลี่ยมใครจะได้ก่อน เปลี่ยนตรงไหนเอ่ยห้าเหลี่ยมคิดเหมือนกันเลยเมื่อกี้72หรือ73ใช่ไหมครับเปลี่ยนมุมนะครับห้าเหลี่ยมนะครับ
ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ
คิดยังไงลูกคิดยังไงคิดเหมือนกันเมื่อกี้ที่ครูบอกว่ารูปทรงใดๆใช่ไหมครับ ถ้าสมมติว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมภายในมันก็คือ360ใช่ไหมครับหารด้วย4นะครับมันก็ได้มุมเท่าไหร่ใส่90อันนี้ห้าเหลี่ยมนะครับก็เอา360หาร5ก็72หรือ73แต่มันทับได้ใช่ไหมโอเคนะครับ โอเค งั้น การบ้านใช่ไหมครับ
นิดนึง
การบ้าน เดี๋ยวครูเข้าอยู่ใน e-class เรานะครับรูปแรกก็คือให้เป็นธงเราวาดรูปสามเหลี่ยมได้แล้วใช่ไหมทีนี้ให้เอาเป็นธงหนึ่งรูปโอเคนะ
ธงอะไรครับ
ธงรู้จักธงสามเหลี่ยม ธงสามเหลี่ยม
ได้
โอเคนะรูปงานแรกคือธงงานที่สองก็คือวงกลมสามห่วงคล้องกันนะครับไม่ทับกันนะเหมือนช่อง7โอเคนะครับเอาสองรูป ใครเสร็จก่อนส่งก่อนเดี๋ยวครูเปิดงาน เดี๋ยวค่อยส่งเป็นการบ้านนะครับเดี๋ยวครู จะปล่อยแล้วนะครับ เดี๋ยว จะได้เรียนเต็มเลยทีนี้ Scratch นะครับจงเขียน Scratch คุมตัว IPST บอกนะครับซึ่งเราก็มีนะครับไปใส่ micro:bit เราก็มีไปใส่ตัว Lego Mindstorm เราก็มีโอเคนะครับ โอเคส่งงานแล้วเจอกันสัปดาห์หน้านะครับหัวหน้าบอก
นักเรียนทั้งหมดขอบพระคุณคุณครู ขอบคุณค่ะคุณครู
ครับสวัสดีครับ
จะลองด้านหลัง